จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรเลขเด่นหลักหน่วยล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้ก็เดินมาแล้วนะคะในงวดวันที่1ธันวาคมนี้นะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นทางเราก็ขอแนะนำสูตรคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะแนวทางในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่16ธันวาคมพศ2563นะคะสำหรับวันนี้ทางเราขอฝากแนวทางเก่านะคะสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางเก่าของเรานะคะสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมหวยรัฐบาลนะคะในงวดวันที่1ธันวาคมนี้ได้ออกรางวัลมาแล้วนะคะท่านผู้ชมการคำนวณเลขเด่นของเรานะคะ สูตรนะคะเอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยล่างนะคะบวก1บวก1สำหรับการคำนวณเลขเด่นนะคะในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข3และเลข4นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก84นะคะท่านผู้ชมเลขเด่นของเรานะคะ ขออภัยนะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก84นะคะท่านผู้ชมสำหรับหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นได้4นะคะการคำนวณเลขเด่นนะคะ ได้นะคะเลข2เลข3และเลข4เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้การคำนวณนะคะเลขเด่นของเราตัวเลข4นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดวันที่1ธันวาคมนี้นะคะได้ออกมาแล้ว84นะคะท่านผู้ชม จ้ะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก84นะคะเลขเด่นหลักหน่วยล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข4สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่16ธันวาคมพศ2563นะคะสำหรับสูตรคำนวณ หลักหน่วยล่างของเรานี้นะคะทางเราจะทำการคำนวณเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะที่เดินในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างในงวดนี้นะคะในงวดวันที่16ธันวาคมนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักร้อยนะคะเลข9 9บวก4นะคะ13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก1นะคะได้4 4บวก1นะคะได้5สำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดวันที่16ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้นะคะเลข3เลข4และเลข5นะคะท่านผู้ชมเลข3เลข4และเลข5นะคะจะเดินมาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างหรือไม่นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ นี่คือเลขเด่นนะคะในงวดวันที่16ธันวาคมพศ2563นี้นะคะ เลขเด่นการคำนวณหลักหน่วยล่างของเรานะคะคำนวณได้เลข3เลข4และเลข5นะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ